สวัสดีจ้า กินข้าวกัน วันนี้มีแต่ของเหลือเขาบอกว่าวันจันทร์เนี่ยจะต้องเก็บของเก่ากินให้หมดก็คือของเหลือนั่นเองนี่ ต้มยำไก่ก็เหลือจากเมื่อวานเย็น ทำให้สามีกับลูก กินไม่หมด เราก็เก็บไว้กิน ยำปลากระป๋องเหลือแต่วันศุกร์ก็ยังไม่ได้กินก็ต้องกินนะ ห้ามทิ้ง เพราะเราแช่ตู้เย็นไว้ไม่เสีย อันนี้เหลือจากวันศุกร์ที่ KEVIN กิน อันนี้เหลือจากเมื่อวานเย็น สามีกับลูกกินเหลือแพทเติมพริกป่นลงไปหน่อยจริงไม่ได้ใส่พริกหรอก เมื่อกี้เติมพริกป่นลงไปหน่อย ผัดนี่เหลือไหมเหลือเมื่อเช้า เมื่อเช้าเพราะอะไร ตื่นมาตีห้าทำกับข้าวให้สามี ไปทำงานลูกไปโรงเรียนคนละกล่องทำเหมือนกันนะคนละกล่องแยกเป็นคนละชุดคนละชุดกัน แล้วก็มีเหลือนิดหน่อยเราก็ต้องเก็บไว้กิน น้ำพริกแล้วก็ผัก ก็ขาดไม่ได้นะ แล้วก็มีข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะข้าวกล้องผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่หน่อยนึงกิน มา เรียบร้อย วันจันทร์นี่ยังไม่ได้ทำกับข้าวใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บของเก่ากินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำกับข้าวใหม่ปะเดี๋ยวเรามากินกัน กินข้าวกันจ้ะ ต้มยำไก่ ซดน้ำร้อนๆเนาะ น่าจะโล่งคอดี อืม ต้มยำไก่บ้านด้วย ไก่เหนียวๆอ่ะ อร่อย โรยพริกป่นไปหน่อยอร่อยเลย ทำซุปให้ KEVIN กินไง ร้อนๆจะได้โล่งคอ จะไม่สบายกันหมดบ้านนะเนี่ย สามีก็บอกเมื่อเช้าตื่นมาเจ็บคอหน่อยๆ KEVIN ก็ไม่สบาย นี่ก็เจ็บคอนิดๆเหมือนกัน ออกไปทำสวนกัน สองวันนะกว่าจะเสร็จ เสาร์อาทิตย์ แต่เมื่อวานวันอาทิตย์ทำไม่ให้ไม่ให้ KEVIN ออกไป บอกเขาจะออกไป บอกไม่ต้องเลยอยู่ในบ้านเนี่ย เดี๋ยวไม่สบายไปโรงเรียนไม่ได้ เออไปโรงเรียนแล้ว แพทก็เหมือนจะไม่สบายเจ็บคอ ทำทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเลย ตัดต้นไม้ วานสามีตัดแพทเป็นคนเก็บ สามีเป็นคนตัดทิ้ง แพทเป็นคนเก็บไปทิ้ง เข็นไปทิ้ง เข็นไปกองไว้หน้าบ้าน เดี๋ยววันพฤหัสก็จะมีรถขยะมาเก็บ ก็จะมีรถขยะไว้เก็บ รถมาเก็บพวกเศษไม้ด้วย ผัดพริกแกง ถั่วฝักยาว ไม่ค่อยเห็นสีสันหรอกนะ เพราะเขากินไม่เผ็ดกัน สีสันมันก็เลยไม่น่ากิน อืมผัก กินมะเขือหน่อย ยำปลากระป๋องนี่แหละ กินไม่หมดหรอกเนี่ยยำปลากระป๋องก็ต้องเก็บไว้กินวันหลังอีกอะ วันนี้ก็กินไม่หมด เดี๋ยวเย็นนี้จะทำแกงส้ม แกงส้มมะละกอใส่ปลา จริงสามีสั่งให้ไปซื้อไก่นะเนี่ย เขาอยากกินไก่ย่างกับส้มตำไก่ ไก่ป๊อปอายอ่ะไก่ เค เอฟ ซี ป๊อปอายอ่ะ ไว้กินพรุ่งนี้ดีไหม วันนี้กินแกงส้มไปก่อน ต้มยำไก่อร่อย ทดน้ำโล่งๆร้อนๆก็จะโล่งคอดี เมื่อวานกินเฝอเมื่อวานไปกินก็ร้านเวียดนาม ไม่ได้กินเฝอ KEVIN กินเฝอ แพ้กิน บุญฉ่าหรืออะไรอร่อยดี ลูกโดดนะเนี่ย กินไปเลยเม็ดนึง อืม อร่อย ไก่มันเหนียวหนึบๆดีอะอร่อย ไก่บ้าน บราวอะบราวชิคเก้นอะ ไก่ที่นี่ถูกนะถ้าเป็นไก่เลี้ยงนะ ถ้าเป็นไก่ในฟาร์มอะ คิดเป็นกิโลบ้านเราก็กิโลละสามสิบห้าบาท ถ้าถ้าเงิน เงินดอลมันสามสิบห้า หนึ่งดอลเท่ากับสามสิบห้าบาทนะ พวกดัมมันอะไอพวกน่องมันอะ จะถูกมาก อกไก่จะแพง ขายเป็นชิ้นๆ ต้องขึ้นอยู่กับชิ้นไหน popular ที่สุด popular ที่สุดก็ wing มันนะ ปีกมันอะ ขายแพง ปีกมันนะขายแพง ในบรรดาชิ้นส่วนไก่ที่สุดน่าจะ น่าจะปีกนะ ขายแพงสุดอะ บางร้านขายพาวละ สามเหรียญเก้าเก้าเลย แต่อกไก่นี่เคยเห็นเต็มที่ก็สองเหรียญเก้าเก้าอกไก่ ปีกไก่เนี่ยแพงสุด ขายทั้งตัวก็ถูก ไก่ Costco ถูก สองตัวสิบเหรียญ ตัวเบ้อเร่อเลย แกะออกมาเหลือนิดเดียวนะ เพราะมีแต่มัน ลองมาดิ ลอกมันออกแพทซื้อไก่ Costco มา เอามาลอก เอามันทิ้ง เอาหนังทิ้ง กินแต่อกมัน ปีกมัน น่องมัน น่องมันก็เอาหนังทิ้ง เอาหนังทิ้งหมดเลยคือว่า ซื้อไก่ Costco เนี่ย เอาหนังทิ้งหมดเลย โอ้ เหลือนิดเดียวเอง เหลือหน่อยเดียว เอาหนังทิ้ง ซี่โครงทิ้ง กินแต่น่องกับปีกแล้วก็อก ไก่ Costco มา ก็เหลือนิดเดียว อืม ปลากระป๋องนี่ไว้หลายวันไม่อร่อยนะ หรือมันจะบูด ไม่น่าบูดหรอก แต่มันรสชาติมันแปลงๆไง ไม่รู้บอกไม่ถูกอะ รสชาติมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ มันตั้งแต่วันศุกร์ลืมกิน แต่วันศุกร์วันนี้วันจันทร์อะ อืม ต้มยำไก่อร่อยอะ กินข่าแล้ว สมุนไพรกินได้กิน แต่ไม่กินไม่กินไอ้นี่ ตะไคร้ มันแข็ง ต้มสองอย่างใส่อกไก่กับ ปีกไก่ อกไก่นี่ก็ตักให้สามีกิน ปีกไก่นี่แม่กับลูกกิน KEVIN ชอบกิน ชอบแทะไก่ สามีนี่ เขาจะไม่กินไก่มีกระดูก ไก่มีกระดูกไม่กิน นอกจากเป็นไก่ย่างไก่อะไรเนี่ย ถ้าอยู่ในแกงเนี่ยนะ ไม่ค่อยกิน ถ้าเป็นไก่ย่างไก่อะไรอ่ะ เอา กิน ต้องเป็น เนื้อไก่ที่อยู่ในซุปหรืออยู่ในผัดเผ็ดอะไรอ่ะ ไม่ค่อยกิน ต้องแกงต้องใส่อกให้เขาด้วย แล้วก็ เวลาจะตักก็ตักแต่อกไก่ให้เขา ใส่ทั้งอก ใส่ทั้งกระดูก เวลาจะตักเราก็ตักแยกกัน หาแต่เนื้อให้เขา ส่วนแพทกับ KEVIN น่ะชอบกิน ชอบกินไก่มีกระดูก ชอบแทะ ปลากระป๋องนี่มันไม่อร่อยแล้ว แพทว่ามันมีกลิ่น เหมือนจะบูดหรือไม่บูด กินแต่ ต้มยำไก่ หมด กินต้มยำไก่ให้หมดก็พอละ อันนี้มันเหมือนมันจะเสียเลยอะ กินไปกินมาเหมือนมันจะเสีย กินเพื่ออยู่ บอกกินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกิน เพิ่งจะทำงานบ้านเสร็จแล้วเนี่ย วันจันทร์นี่เป็นวันที่ทำงานบ้าน ทุกวันจันทร์จะต้องทำงานบ้าน เหนื่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ระบมไปหมดเลย ขนหญ้าขน ของไปทิ้ง ขยะกองเต็มหน้าบ้านเลย โอ้ยไม่ไหว รู้สึกแสบๆกระเพาะไงไม่รู้ หรือว่ากินของเผ็ดตอนเช้าไม่แน่ใจ ต้องกินนมสักแก้ว ไปแล้วเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย